ก่อนกลับไทยนางบอกว่าขอกินเครื่องในงัวหน่อยได้ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ปอบนะ อ๋อ ต้มเครื่องในวัว ดูแว่นดิ จะหล่นอยู่ละ จมูกไม่มีก็แบบนี้แหละ อุ้ย แล้วนั่นอะไร อึใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย เมียผมเขาชอบกินอึงัวมากเลย ผมเนี่ยไม่เข้าใจเลย อร่อยตรงไหนเนี่ย แล้วก็เอาเครื่องในไปต้มกับน้ำอึงัวเมื่อกี้นะทุกคน นางบอกว่ามันคือขี้เพี้ย อย่าพูดอึงัวมันไม่สุภาพ นางเริ่มปรุงเครื่องปรุงใส่ละเหมือนเดิมของนางนั่นแหละ ทำไมถึงต้องมานั่งทำตรงนี้น่ะเหรอ เพราะว่าผมเหม็นเขาก็เลยต้องมาต้มตรงนี้ ต้มทิ้งไว้แล้วนางก็มาทำสวนของนางต่อ นางก็เอาฟางจากที่นาเนี่ยมาห่มต้นไม้ทีละต้นทีละต้น อันนี้ก็จัดสวนใหม่แล้วนะทุกคน นางเนี่ยจัดสวนบ่อยมาก มาดูผักกูดริมกำแพงย้ายมาอยู่ตรงนี้ละครับ ส่วนตรงนี้นางบอกเอาไว้ปลูกผัก อันนี้ก็คือถมดินขึ้นมาเพิ่มนะครับ แล้วเนี่ยตั้งแต่ปลูกมะเขือมาเพิ่งได้กินหนึ่งลูกถ้วนครับ ปลูกไว้ต้องหลายต้น เพราะนางก็ไม่ได้ฉีดยงฉีดยาอะไรเลย ปลูกแบบธรรมชาติของนางนั่นแหละ แล้วก็มีผักต่างๆในกระถางเนี่ยมีทุกอันเลยเนี่ย บ้านจะไม่มีที่เดินแล้วแน่นไปหมด ว่าแล้วต้นมะเขือพวงเนี่ยตั้งแต่ปลูกมาผมยังไม่เคยได้กินเลยแม้เนี่ย อันนี้ก็เป็นถุงปลูกของนางเนี่ยปลูกอะไรบ้างก็ไม่รู้ ที่งามสุดผมว่าเป็นผักกะหล่ำนะทุกคนมันกำลังห่อเลย เกิดมาก็เพิ่งรู้แหละว่าผักกะหล่ำก่อนห่อจะเป็นอย่างนี้ แล้วนางก็ปลูกเยอะเป็นแถวไปจนถึงตรงนู้นเลย เนี่ยในกระสอบกว่าจะขุดดินมาใส่แต่ละกระสอบกระสอบเนี่ยทั้งหมดต้องใช้เวลานาน ส่วนอันนี้เป็นผักเคลของนาง นางบอกว่าปลูกไว้ให้ลูกกับสามีกิน วิธีกินคือเราก็เด็ดใบล่างสุดก็จะกินได้ตลอดไป ตรงนี้ก็จะเป็นผักโขมแล้วก็ต้นอะไรไม่รู้นะครับ ส่วนมะละกอมีอยู่ลูกเดียวนางห่วงมาก เพราะว่ามันร่วงไปหมดเลย เอาไว้กินสุก ผักก็มีงามบ้างไม่งามบ้าง แต่ว่าได้กินตลอดนะ มะเขือเทศเป็นลูกแล้วจ้า แล้วก็มุมนี้มี watercress แล้วก็นางกำลังปลูกใบน่าจะเป็นใบย่านางนะครับ ตรงเนี้ยเลื้อยไปเนี่ยอ้าวเด็ดผักซะละ อันนี้ผักอะไรไม่รู้นะครับ ใครรู้ช่วยบอกที ขี้เกียจถามเมีย ตอนนี้ก็ช่วยภรรยาตัดคลิปแล้วก็พากย์เสียง เพราะว่าตอนนี้จ้องจอนานๆแล้วจะเวียนหัว หรือว่าน้องเชอกำลังจะได้น้องแล้ว เนี่ยแล้วก็เก็บใบหูเสือเอาไว้กิน ผมก็เอามาต้มให้จะหมดต้นอยู่แล้ว แต่ว่าก็ใกล้จะหายไอแล้วแหละ ตรงนั้นมาส่งให้ตรงนี้ง่ายสะดวก เดี๋ยวเอาไปต้มให้นางกินก่อน จะได้หายไวๆแล้วก็กลับมาพากย์เสียงได้เหมือนเดิม ส่วนนี้เป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของนางยังไม่เคยได้ใช้เลยนางก็ใส่ผักอันนี้ลงไปครับทุกคน นางต้มไปนานมากต้มจนน้ำแห้งอ่ะ นางบอกว่าจะได้เปื่อยๆ เสร็จแล้วน่ากินตรงไหนก็ไม่รู้ ขอโทษที่ผมไม่กินให้ดูนะครับ อย่าว่ากันนะ เพราะว่าผมไม่เคยกินจริงๆ ของที่มันไม่อร่อยสำหรับเรามันอาจจะอร่อยสำหรับคนอื่น เคยห้ามนางไม่ให้นางกินของที่นางชอบอ่ะนางเครียด ตอนนี้ผมก็เลยไม่ได้ห้ามนางแล้ว อยากกินอะไรก็กินไป
สนใจเรียนทำคลิปออนไลน์สไตล์สาวแว่น
บอกหมดทุกเคล็ดลับทักมานะครับ
ไลน์แอดนี้เท่านั้นนะคะ